สวัสดีครับผมจาก Get Import นะครับผมวันนี้มานำเสนอครับรถมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับผม มากับนี่ครับเครื่องตัวนี้เลยครับเป็นเครื่องที่ยอดนิยมเลยครับตัวนี้ทนทานมากนะครับผมเอาระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับผม นะฮะสตาร์ทได้ทั้งมือไฟฟ้าและก็เท้านะครับผม ตัวนี้ครับมาพร้อมกับไฟหน้านะครับ นะฮะ แอล อี ดี นะครับสวยงามเลยนะครับผม นะครับ ล้อนะครับหน้านะครับโช้คกลับ พร้อมนะฮะดิสเบรกหน้านะครับผม นะครับแล้วก็นะครับนะฮะตัวนี้ครับผมสี่เกียร์เดินหน้าเลยนะครับผมนะฮะนะครับดูแลรักษาง่ายครับรุ่นนี้นะครับนะฮะช่างตามร้านทั่วไปสามารถทำได้เลยมาพร้อมกับโช้คหลังนะครับ นะฮะด้านหลังนะครับพร้อมกับดิสเบรกนะครับ พร้อมกับดิสเบรกด้านหลังแล้วก็ท่อไอเสียคู่นะครับผมเสียงนุ่มเพราะนะครับนะฮะท่อสแตนเลสนะครับผม อ่า ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นนะครับอ่า เบรกนะครับผมนะฮะ ครับ ที่สตาร์ทเครื่องนะครับผม แล้วก็ที่เปิดไฟหน้านะฮะไฟเลี้ยวซ้ายด้วยขวาแต่นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทสตาร์ทรถดูนะครับผมนะฮะกุญแจอยู่ฝั่งนี้นะครับผม นะครับ มีกุญแจ on นะครับผม นะครับแล้วก็กดสตาร์ท นะครับผมตรงนี้ปุ่มนี้นะครับผม นะครับสตาร์ทง่ายเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม กับปลายท่อนะครับ คอยเสียคู่นะครับผม นะครับ ท่อสเตนเลสอย่างดีเลยนะครับผมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับนะฮะ รถวิบาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี คันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ